ฮาโนซีค่ะที่บางแสนนะคะ ใกล้ๆมอบูรพาแล้วก็ใกล้หาดบางแสนด้วยค่ะ เรามีส่วนของตรงจุดต้อนรับน้องๆอะค่ะ ก็เป็นมุมที่เรา DIY ขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายสูงเลยนะคะ เชิญค่ะ สำหรับตรงนี้ค่ะก็จะเป็นจุดที่ให้น้องๆค่ะไว้สำหรับรอเรื่องของเอกสารรอเพื่อนหรือนัดอ่านหนังสือกันต่างๆค่ะแอร์เย็นมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ DIY ค่ะ ก็สั่งจาก Lazada Shopee บ้างนะคะ แล้วก็มาช่วยกันทำค่ะ ซึ่งคนที่ทำก็จะเป็นน้องทีมงานหอพักแล้วก็น้องๆที่เป็นทีมเซลล์ของบริษัทหลักส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น DIY เช่นกันค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของไม้ไผ่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ชายหาดบางแสนมีเยอะเลยนะคะ ก็นำมาติดค่ะตรงนี้ก็จาก JJ Mall นะคะ มีทุกอย่างครบหมดรวมทั้งอันนี้ก็ DIY เองค่ะ การลงทุนต่างๆอะค่ะในเรื่องของการปรับรูปแบบอะค่ะรูปลักษณ์ของตึกให้ดูดี แล้วก็ให้เป็นตอบสนองกับน้องๆค่ะ ก็ใช้งบประมาณไม่ได้มากเลยนะคะ